พูดถึงอำนาจ อำนาจแห่งความดีคุณโยมที่มันอยู่กันนาน เราเห็นกันพบเจอกัน แต่มันยั่งยืนก็เพราะอำนาจแห่งความดีนั่นแหละ ส่วนอำนาจในทางไม่ดีอำนาจในทางเลวชั่ว ทางอกุศลทั้งหลายมันต้องบังคับคนอื่น มันไม่ได้เกิดขึ้นจากใจที่อยู่ในขั้นตอนทางธรรมชาติที่มันเกิดจากใจแท้จริง นั่นคืออำนาจชั่วต้องไปบีบไปบังคับเขา ไป ล่อไปลวงเขาให้ตกหลุมพรางหรือไป ชี้นำชักพาอะไรพวกนี้ครอบงำชักจูงอะไรพวกนี้มันคืออำนาจทางเลว อำนาจทางอกุศลคือความชั่วมันอยู่ประเดี๋ยวประดาวมันไม่คงที่คงทน ประเดี๋ยวมันวูบแล้วมันก็วาบหาย ไอ้ที่มันยั่งยืนคืออำนาจแห่งคุณงามความดี มันเกิดขึ้นด้วยธรรมชาติ มันไม่ได้เกิดขึ้น จากการบังคับ และมันเกิดขึ้นทางด้านจิตใจด้วยขั้นตอนกลไกทางธรรมชาติแล้วเนี่ย มันก็อยู่กันยืนยาว ตัวเองยังไม่ชอบบังคับเลย ทำไมต้องไปบีบบังคับคนอื่น ถ้ามันจะเป็นไปด้วยธรรมชาติควรจะเป็น มันก็ต้องปล่อยต้องวาง อะไรมันเป็นไปมันก็ต้องเป็นไปอยู่งั้นอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ก็อย่าไปฝืนอย่าไปขัด ต้องยอมรับความจริง เจริญพร